จักตัวก็ได้นะ โอ้โฆษณาเกาหลี สังเวียน
Ravenous monsters,
เอาไม่ออกไปแล้ววะ
ไปแล้ว
their eyes shining bright.
เอาไม่คือบ่กินยาอันอาหารก่อน
เอาได้กินทุกตาวะ
เออไปกินอยู่ใน เออกินอยู่ในก็ได้
Courageous hunters looking for a fight.
โอ
กินอยู่ในก็คืออะไรยวนอยู่โต๊ะ
้
This is where they clash,
เต็นท์ เขาอะแถวเต็นท์เขา
เออโอ้
their spirits alight.
โฆษณาสังเวียน อ้าว
อ่ะ
บ่มีเต็นท์เด้ล่ะ
เพราะมันเนี่ยแถวเต็นท์มันมีบนตังหั่นนะไปนั่งตังก็เลยกินได้
บ่เห็นฮอตเต้นซ้ำนะ
เอาวะ
เออลืมเข้ามาแล้ววะ
ยังยังจอยบ่ได้
โอ้สองตัวแล่นกันอยู่สังเวียนนั่น
โอ้เป็นอารีนาติ
สวอโอ้ตัวบางใหญ่
เออ
ตัวหมีใหญ่ก็ไปตัว
<laughs>
เข้าได้อยู่บ่ได้ดิออกเลยดิ
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าได้อยู่เข้าบ่ได้ดิออกแค่เลยดิ
เกมเกมเก็บเข้ากำลังไป
แล่นกับคลื่นท่าแล้วเลยดิโอ้เขาเต้นอยู่นี่โอ้เขามากวงเต้นเลยไอเทมอิทอ๋อนี่เลย
โอ้มันเป็นอารีนาเด้ไปลงไป
กินข้าวก่อนไหม
เอาตัวไหนกัน
โอ้กินข้าวแล้วก่อนตัวเล็กได้ไปกินข้าวแล้วล่ะไปลงไปแล้ววะ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่เอาสองตัวบัดเดียวนี่
เอารถนะให้กำลังใจอยู่เทิงพี่นะ <laughs> มารถนะโอ้
โอ้โห
โอ้ตีเข้าคามละสิบสามโอ้ข่าวละคามละหกละเจ็ดพันเออโอ้ <laughs> ปั๊บปั๊บ
แม่นอยู่บ่นี่
เอออ่ะ โอ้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 คือแห้งใช่วะ
โอ้โห
โอ้ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ามันคือบูมีคอมโบเอกดแล้วมันอยู่สามเถื่อวะ
อันนั้นมันดาบไม่ตรงกันขึ้นคันอันนั้นก่อน
โอ้โหบูฮู้แล้วนะ
ไม่ต้อง บ่ไม่ต้องกดอันตีธรรมดาหั่นน่ะตีอันคลิกขวาหั่นน่ะ
เออ
เพื่อมันเพื่อมันดาบมันท่วมอันนั้นน่ะอยู่ในดาบมันจะเลยเออมันท่วมแล้วไม่จังตีตัวนั้นเป็นคอมโบครบได้
อ๋อ อ๋อเออสแต็กดาบขึ้นก่อน
อ่า
ตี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  ตี ตี
แต่ว่าใครแต่ว่าเราก็มีเสือไฮแรงอยู่ มีสุดเกาะไฮแรงอยู่
เอออ่ะสิตายแล้วเนี่ยนี่ เออกินยากินยา เอาแม่เลือดแตกโพกๆอยู่อ่ะ
มามาลุ่มตัวนี้กัน <laughs> เอาตัวนึงก่อน
เอาชีวิตรอดก็นะตอนนี้ เดี๋ยวฝ่าว่าเป็นลุ่มมาเถอะเอาชีวิตรอดมือทึกทาก็แล้วเจ โอ้ตัวสีแดงนี่ตีเข้าง่ายก่อน ฟับ ฟับ
โอ้โหโอ้โห
เออเออ เขากูตีเดียวว่ะ
บ่ บ่ฮู้คือกัน
ฟับ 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 ฟับฟับฟับ
เหี้ย ลาบแตก
เออ โอ้ดับเยอะดับเยอะฟันได้เจอก่อนข่าวขาบแล้วห้วยอันนี้ข่าวขาบมาสิบทัด
เออ แม่น ได้อย่างเสียอย่างหั้นแหละ
ฟาดฟาดฟาด
โอ้ล้มล้มล้ม
เอออ่ะ ไอ้ ไอ้ นี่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 
โอ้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 
เออ
เหี้ย
ตายแล้วนี่
เลือดเลือดขึ้นโตม้าเลยเพิ่มเลือด
โอ้มันเฮ็ดมือน้ำแข็งมาตี
โอ้ขึ้นตัวนี้ได้บ่
โอ้ขึ้นมาตีสวยแล้ว
หมาบ่นี่นะ เฮ็ด ใส่ละตัวนั้นอยู่ไส
ตี ตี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 เหลือแต่ท่าบุทึก ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
เออเอามันเอามัน อืม
เอออย่างวะ
อู้
กูก็อลังการเกินไป ตีหลังบุเข้าเลยตัวนี้
พวกเขาไม่รับมีดได้ไหม <chuckles>
โอ้มีเท่าบก มีเท่าบริรับเลยตีบุเข้าสิวะ
แพ้ <chuckles>
เงาว่าตีสลังมันถึกเกาะมันหรอก
คันบอนสลังมันเกาะหลายกว่าหมู่เด้เกาะหลายกว่าบ่อนอื่นสำหรับตัวนี้มันก็เลยบ่เข้า
อีมันนี่มานี่ก่อนไหม
เอ้ยมันเหนื่อยแล้วตัวนี้นะ
รับมีก่อน ตีทารถนะ <laughs> อีเอออ่ะ
เออ ได้ได้เด้ได้อยู่สู้ได้อยู่ตัวนี้นะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเอาชอบชอบเอาชอบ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  ตีมังกรเลยตีตกที่เลนนี่ ที่เลน
เออตีตัวกิเลนนี่ก่อนเกือบตายแล้วนี่
ที่เลนนี่ที่เลนนี่ ตีที่เลนตีที่เลน จิ้มจ้วงแทงจิ้มจ้วงจิ้มจิ้มจิ้ม
อือฮึ
มันก็ขั้นอยู่เลยคือว่า ตีเข้าเก่าแล้วแป้ทำแล้วเก่า ลำเม็ดขาวรั่วๆเลยก็เจ็บอยู่เลย ตีตีตี
ดาบไม้มันเป็นสเตตแดงขึ้นแดงขึ้นสีเหลืองสีแดงขึ้นแนวดาบอึมตอนนี้เป็นสีแดง
เดี๋ยวอยู่ใส่วะ
จะแห้งขึ้น
มันคือว่าขาวตลอดเลย
ออกดาบหั่นน่ะมันจะเป็นสีขาวเนาะทำอิฐเนาะคันเรา ตีคอมโบเก็บสเตตหั่นนะ
ตี
เป็นสีเหลืองสีเขียว
มันเป็น โอ
เบิ่งดาบนี่เห็นบ่ดาบอึมสีแดง
้ ใส่วะ เออ ตีตีตี เออ
อุ้ยเกือบไอ้สเตตเหลืองครับ
เออ เออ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  อย่าเบิด
อ้าวอ้าวมัน
<laughs> อย่าเบิดแล้ว
<laughs>
โอ้ยเหลือสามปองอย่าหน่อย
โอ้ ขึ้นไปเอาอันอยู่เทิงได้บ่
โอ้โหแหละ <laughs> บอกเมื่อกี้ให้เบ้ได้ลง
ได้ขึ้นอะไรเมื่อกี้ ขึ้นไปซุ่ม อ๋อ <chuckles>
อย่าเหลือสามปอง ตีตีเออมันก็ส่งที่ตายอยู่อะเนี่ย
ตาย
ตีตีตี
โอ
สลบ้ สลบแล้วมึงสิสลบบอ
เหี้ย ติดพิษ
โอ้
ติดภัย
อีเลนโคตรโหด
เออตัวหนาปกนะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
อืม
ล้ม
อ่า อ่า
โอ้โหเจอภูเขาเผากระท่อม
อ่าอ่านี่ไงวะ เป็นลมก่อน เออเออเออ โอ้โหอย่างละตีมั่วแล้วตอนนี้นะ
เออมั่วไปก่อน
ติดมุม
เอา เอ๊ะขึ้นตัวนะ
ติดมุมแล้วนะ หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ยสดไม่กดขึ้นตัวนั้นโอ้บ่ทันหรอก
เออเออ
โอ้ยอุ้มแตก
โอ้
อ่าเอ้ย กำลังเมาอยู่ที่ตัวนั้นฟันหามัน
โอ้ยดีก่อน โอ้ เดี๋ยวเอายามาฟากเลยไหม เดี๋ยวสองฟอง เดี๋ยวถามอืมมาก่อนถามอืมมาแข่งก่อน โอ้มันพวง มันกดสกิลมัว เอออ่ะ
โอ้ขึ้นไปเทิงมันกดตัวนี้เนาะโอ้ยหลงหลง
ลาบแดงอ๋อลาบไม่แดงอยู่ตอนนี้ไอ้เลยนะ
เออเว้ยนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนะ
เอออ่ะ ตีตัวนึงมันทึกตัวนึง
นั่นแหละ
ตีตัวนึงทึกตัวนึงตี ติดน้ำแข็งตอนนี้ อ๋อ
โอ้โห
มามาช่วยก่อน
ตาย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 
เอออ่า
เอ้ยอย่าเลย ตายหกสองเลยแล้วเลยเลยอุ้ม
ตาย มีช่วงระบบนาจะระวัดนะ
รออยู่รออยู่รออยู่
เออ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 เรียบร้อย
โอ้โห เออเอายามา
เออเนาะตายได้ยาเลยเนาะเออมีรุ่นอยู่ตายได้ยา
เชี่ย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 มันนัวโพด
อ่ามาแล้วจ้าโอ้ยิงแสงเลเซอร์มันยิงแสงเลเซอร์โคตรโหด
โอ้โห โอ้ตาย
มันยิงแสงเลเซอร์ใส่ปั๊บ
เอ๊ะ
ปั๊บฟันฟันมาแม่มาแม่มันยังไม่เห็นเลยเซ
มันก็เริ่มนั่นแล้วนะ มันก็เริ่ม มันก็เริ่มเซ่แล้วนะ
มันยังไม่เห็นอย่างเซ่ซะมันที่ <laughs> ปกติมันจะอย่างขาเป๋เหรอนะตี
เอ้า
โอ้ตายเรียบร้อย
Better luck next time.
เอาอันสู่เทือละตัวเอา
<laughs> อึมก็ตายแล้ววะ
บ่คันเฮาตายสองเทื่อแล้วจบอัน
โอ้แตก